ทีมเทนนิสสาวไทยบินลัดฟ้าสู้ศึกโลกล่าตั๋วเพลย์ออฟบิลลี่จีนคิง ไหม มนัญชยาสว่างแก้วและรวงข้าว ลนาธาราฤดีนำทีมเทนนิสสาวไทยบินทำศึกเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงรายการ สองพันยี่สิบห้า บิลลีจีนคิงคัพบายเกนบริดจ์ที่อินเดีย ภุชงค์เลาหิริวงศ์กรรมการอำนวยการสมาคมกีฬาเทนนิสแห่งในผู้จัดการทีมพร้อมด้วยโค้ชเอกพัชรพลคำสมานกัปตันทีมและผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยนำคณะนักกีฬาเทนนิสหญิงทีมชาติไทยและเจ้าหน้าที่ออกเดินทางจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อช่วงเช้าตรู่วันที่ ห้า เมษายนที่ผ่านมามุ่งหน้ามายังประเทศอินเดีย ทั้งนี้คณะนักเทนนิสหญิงทีมชาติไทยและเจ้าหน้าที่ชุดนี้มีกำหนดเข้าร่วมการแข่งขันเทนนิสชิงแชมป์โลกประเภททีมหญิงรายการ สองพันยี่สิบห้า บิลลีจีนคิงคัพบายเกนบริดจ์หรือชื่อย่อว่า บี เจ เค ซี โซนเอเชียโอเชียเนียกลุ่มหนึ่งที่เด็กกันยิมคณาเมืองปูเน่ประเทศอินเดียระหว่างวันที่ เจ็ดถึงสิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปดสำหรับนักกีฬาที่จะเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้ประกอบด้วย ไหม มนัญชยาสว่างแก้วมือ หนึ่งร้อยสิบ ของโลก รวงข้าว ลันนาธาราฤดีมือ หนึ่งร้อยหกสิบหก ของโลก แต้ว ทัศพรนาคหล่อมือ สี่ร้อยสิบเอ็ด ของโลก อีฟ พัชรินชีพชานเดชมือ ห้าร้อยเจ็ด ของโลก และ เอิร์ธ เพียงทานพลีพืชมือคู่ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด ของโลก โดยมีนางสาวนวลพันธ์จันทิมทำหน้าที่นักกายภาพบำบัด และนายนนทพัฒน์เฟื่องเดชนักวิทยาศาสตร์การกีฬาอันหนึ่งคณะเทนนิสทีมชาติไทยชุดนี้ออกเดินทางจากประเทศไทยจากท่าอากาศยานสุวรรณภูมิไปยังท่าอากาศยานนานาชาติปูเน่ประเทศอินเดียด้วยสายการบินอินดิโกแอร์ไลน์เที่ยวบิน หก อี หนึ่งศูนย์เก้าหก โดยใช้เวลาเดินทางราว สี่ ชั่วโมงก่อนจะเดินทางถึงท่าอากาศยานปูเน่ในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นซึ่งช้ากว่าไทย สอง ชั่วโมงหลังจากนั้นทีมได้เดินทางเข้าพักที่โรงแรมเรดิสันบลูทันทีที่เดินทางถึงอินเดีย